เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งวงเสวนาวิชาการครับ วันนี้ทางด้านของอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยได้ระบุนะครับว่ารัฐธรรมนูญที่พยายามควบคุมการบริหารประเทศ โดยกลไกของสวและก็องค์กรอิสระจะส่งผลกระทบต่อประชาชนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาประเทศแบบยั่งยืนครับ สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลครับได้เปิดเวทีถกแถลงสาธารณะหัวข้อร่างรัฐธรรมนูญกำกับรัฐไว้อย่างไรครับ โดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่จะลงประชามติซึ่งพยายามกำกับรัฐ ไม่ใช่เพียงจะมุ่งเน้นควบคุมฝ่ายบริหารเท่านั้นนะครับแต่ว่ากติกาที่ถูกออกแบบจะกระทบไปถึงการเดินหน้านโยบายเพื่อประชาชนโดยใช้ตุลาการสวรวมถึงองค์กรอิสระซึ่งมีอำนาจอย่างกว้างขวางและไม่มีกลไกตรวจสอบถ่วงดุลอย่างชัดเจนมาเป็นกลไกกำหนดกรอบการทำหน้าที่ผลดังกล่าวนะครับก็จะทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จึงเป็นประชาธิปไตยที่ถูกกำกับควบคุมทั้งหมดจะกระทบไปถึงการพัฒนาประเทศแบบยั่งยืนนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณหญิงสุดารัตน์ครับ
มองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยไม่ได้แก้ที่ ไม่สามารถแก้ที่เหตุและปัญหาได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความพยายามที่จะ ควบคุม กำกับรัฐบาลโดยการจัดสรรอำนาจใหม่ ซึ่งตามร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยศูนย์รวมของอำนาจจะไปอยู่ที่ระบบราชการ กองทัพ ตุลาการ และบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลาย การจัดสรรอำนาจใหม่เนี่ยก็คือพยายามที่จะควบคุมกำกับนะคะ รัฐบาลหรือคนที่มาจากการเมือง ก็คือเป็นระบบประชาธิปไตยแบบ กำกับควบคุม แบบกำกับควบคุมนะคะ control democracy คือการควบคุม รัฐบาลที่จะให้แก้ปัญหาหรือพัฒนาประเทศเนี่ย จะสามารถทำได้โดยปราศจากสิ่งที่เรียกว่าเป็น judgment ที่ มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์พอนะคะ เราตอนนั้นรัฐธรรมนูญยังไม่ได้เขียนขนาดนี้ ตอนนี้พอรัฐธรรมนูญเขียนขนาดนี้เนี่ยดิฉันนึกภาพไม่ออกว่า ประเทศไทยเนี่ยจะเดินกันอย่างไร ดิฉันห่วงที่สุดก็คือตัวประชาชนที่จะได้รับผลกระทบ นักการเมืองเนี่ยอย่างน้อยๆนั่งกันอยู่นี้3คนเนี่ยนะคะ3ท่านเนี่ย ดิฉันไม่ห่วง แต่ห่วงว่าผลกระทบจากการกำกับควบคุมแบบนี้เนี่ย จะทำให้รัฐบาลทำอะไรให้กับประชาชนได้บ้าง
คุณหญิงสุดารัตน์ยังเห็นว่าการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติระยะยาวจะไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาบริหารประเทศเพราะการบริหารงานโดยเฉพาะการทำงานด้านเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาของโลก
การที่ รัฐบาลซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติถ้าเปรียบเหมือนบริษัทนะคะ กรรมการบริษัทก็มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะคะนี่พูดถึงยกตัวอย่างบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มีกฎเกณฑ์มีธรรมาภิบาลต่างๆ CEO ผู้บริหารก็มีหน้าที่บริหาร จัดการ ให้ เป้าหมายเป็นไป ด้วยความสำเร็จผล แต่วันนี้บทบาทหน้าที่มันปนไปหมดกรรมการบริษัท ลงมา กำกับอย่างใกล้ชิดนะคะใกล้ชิดถึงขนาดที่ว่า ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ขอบเขตอำนาจมันจะต้องมีการ check and balance ในระบบเดิมก็คือ ขอบเขตแค่ไหนถึงทำได้ขอบเขตแค่ไหน CEO อนุมัติได้ขอบเขตแค่ไหนกรรมการบริษัทถึงต้องถึงกรรมการบริษัทแต่วันนี้เนี่ยกรรมการบริษัท overrule ได้ทุกอย่าง อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและถามว่าจะบริหารบ้านเมืองอย่างไร อย่าว่าการพัฒนาประเทศนะคะที่อยากจะมีนโยบายแข่งกันสร้างนโยบายดีๆในการเลือกตั้งให้ประชาชนนะคะเพราะว่า แข่งไปแล้ว เสียคนแน่ เพราะจะมี super board บอกว่าทำไม่ได้ นะคะนั้นการลองนึกภาพการบริหารประเทศที่จะ วางแผนในการพัฒนาประเทศไม่ต้องคิดถึงแค่แก้ไขปัญหาระยะสั้นที่เกิดขึ้นอย่างเศรษฐกิจขณะนี้เนี่ย ที่เกิดขึ้นปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังแก้ไขไม่ได้
อาจารย์จิโรจน์ คล้ำไพบูลย์ยืนยันนะครับว่าปัญหาของประเทศจริงๆก็คือการตรวจสอบถ่วงดุลองค์กรตรวจสอบยังไม่มีความชัดเจนแล้วองค์กรที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเหล่านี้ก็จะควบคุมฝ่ายบริหารหรือองค์กรที่มาจากประชาชนจนไม่สามารถตัดสินใจการบริหารงานได้นะครับ คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์มองว่าการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้พยายามปิดกั้นพรรคเสียงข้างมากมาเป็นรัฐบาลโดยใช้กลไกสวเข้ามาควบคุมพรรคเพื่อไทยซึ่งมีแนวโน้มอาจจะได้เสียงข้างมากในการเลือกตั้งนะครับ ส่วนคุณนิพิฏฐ์พูดอีกเช่นกันนะครับว่าไม่ห่วงว่ามาตรา 5 ของรัฐธรรมนูญฉบับรอลงประชามติที่ดึงองค์กรตุลาการรวมถึงฝ่ายบริหารและประธานองค์กรอิสระมาร่วมวินิจฉัยกรณีมีข้อสงสัยถึงประเพณีการปกครองของประเทศไทยจะไม่กลายเป็นปัญหา คุณสมศักดิ์ ปริศนานันทกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เริ่มต้นอภิปรายนะครับโดยหยิบยกประเด็นที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญละเลยนำมาพูดให้เห็นภาพตัวอย่างคือเรื่องของการศึกษาและสิทธิผู้บริโภค ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นฤมลทัพจุมพลครับจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ความเห็นโดยสรุปว่าการใช้อำนาจจะต้องมาจากผู้ที่เป็นเจ้าของอำนาจการใช้อำนาจจะต้องใช้กลไกของเสียงข้างมากนะครับ โดยหลังการเสวนาครับคุณหญิงสุดารัตน์เปิดเผยว่าจากการหารือกับนายนิพิฏฐ์แล้วก็นายสมศักดิ์ได้ข้อสรุปว่านักการเมืองจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้บ้านเมืองเดินมาถึงจุดนี้จึงจะมีการนัดพูดคุยเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาในสัปดาห์หน้า คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวอีกว่าการพูดคุยดังกล่าวไม่เกี่ยวกับพรรคนะครับซึ่งเป็นกลุ่มนักการเมืองเก่าแก่เห็นความเป็นไปของบ้านเมืองไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อคนรุ่นหลังส่วนการทำสัตยาบันระหว่างนักการเมืองนะฮะเพื่อให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าจะร่วมกันแก้ปัญหานั้นจะต้องพูดคุยกันก่อนนะครับน่าจับตานะครับสำหรับการพูดถึงของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับที่บอกว่าเตรียมที่จะหารือกับตัวแทนพรรคการเมือง3พรรคใหญ่หรือว่าเป็นนักการเมืองเก่าแก่นะครับเพื่อหาทางออกของประเทศในสัปดาห์หน้าโดยยืนยันว่าไม่อยากให้รัฐธรรมนูญนั้นออกมากำกับประชาธิปไตยในอนาคตนะครับ หลายคนคงจับตามายังปฏิกิริยาของนักการเมืองเก่าแก่นะครับสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไร